สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับวันนี้เราจะมาเจาะประเด็นนะครับในเรื่องของการตั้งรางวัลนำจับนะครับ นายชัยพลวิภาหรือลุงพลนะครับลุงของน้องชมพู่เปิดเผยถึงกรณีที่ตั้งรางวัลนำจับนะครับว่าส่วนตัวได้คุยกับป้าแต๋นแล้วจะแบ่งเงินที่ได้จากการเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์สินค้า 150,000 บาทซึ่งนำเงิน 100,000 บาทตั้งเป็นรางวัลนำจับเพื่อเป็นแรงจูงใจให้กับคดีมีความคืบหน้าตนก็ไม่ได้กังวลอะไรเพราะคิดว่าเป็นเงินที่ช่วยเหลือ หลานแต่อยากให้คดีความนั้นมีความคืบหน้ามากขึ้นและอยากให้ผู้ที่สนใจอยากเพิ่มเงินรางวัลนำจับติดต่อมาที่ตนแล้วทำให้เงินจำนวน 100,000 บาทมียอดเพิ่มขึ้นเพื่อให้คดีนั้นคลี่คลายไปได้โดยเร็ว ด้านนางสมพรหลาโพหรือป้าแต๋นนะครับป้าของน้องชมพู่เปิดเผยว่าตนทราบข่าวจากคำแนะนำของสารวัตรแรมโบ้ก็ได้มีการพูดคุยกับลุงพลแล้วซึ่งตกลงกันว่าจะเตรียมเงิน 100,000 บาทสำหรับรางวัลนำจับเพื่อชมพู่ไม่เสียดาย ด้านพันตำรวจเอกสุรโชคเจดาเดชฉายาสารวัตรแรมโบ้นะครับอดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญนะครับและอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลกล่าวว่า เรื่องที่ลุงพลนะครับมอบเงิน 100,000 บาทจากค่าตัวที่ไปออกงานต่างๆให้เป็นเงินรางวัลนำจับและให้กับคนที่แจ้งเบาะแสคดีน้องชมพู่นะครับมันสะท้อนถึงความจริงใจที่ลุงพลนั้นอยากให้ตำรวจได้ตัวคนร้ายให้ได้นะครับเป็นการแสดงออกถึงความจริงใจขณะเดียวกันนะครับสารวัตรแรมโบ้นะครับบอกอีกว่าส่วนตัวขอมอบเงิน 20,000 บาทสมทบทุนนะครับกับลุงพลนะครับรวมเป็น 120,000 บาท เป็นเงินรางวัลนำจับคดีน้องชมพู่นะครับอยากให้พลเมืองดีทั่วประเทศนะครับออกมาให้เงินรางวัล นะครับในคดีน้องชมพู่นะครับถ้าได้เงินหลายแสนหรือหลักล้านมั่นใจว่าจะจับคนร้ายได้อย่างแน่นอนเพราะเป็นการล่อบางคนที่รู้เห็นแต่ไม่กล้าออกมาพูดเนื่องจากกลัวความไม่ปลอดภัยแต่ถ้ามีเงินล่อนะครับคนที่รู้เห็นซึ่งอาจไม่ใช่คนร่วมกระทำผิดนะครับเขาก็อาจจะอยากออกมาเป็นพยานให้และคนร้ายนะครับจะรับสารภาพโดยจำนนต่อหลักฐานส่วนเรื่องตำรวจเชิญลุงม็อกไปพูดคุยและพาไปชี้จุดส่งพระที่วัดภูกะโล้นเป็นผลดีกับทุกฝ่ายโดยเฉพาะตัวลุงพลเป็นผลดีกับคดี พนักงานสอบสวนจะได้ตัดทุกๆประเด็นออกเพื่อดูว่ากลุ่มคนร้ายเป็นใครเวลาที่แน่นอน เด็กหายไปตอนไหนกันแน่เมื่อตำรวจได้ข้อมูลแล้วจะไปวิเคราะห์จนตกผลึก ยืนยันเป็นผลดีเป็นการเคลียร์ทุกประเด็นเพื่อไม่ให้จับแพะ ด้านพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรนะครับอดีตที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการการปฏิรูปตำรวจนะครับวิเคราะห์นะครับให้อัมรินทร์ทีวีฟังว่าการเชิญนายม็อกไปสอบปากคำเพิ่มเติมนั้น ไม่ได้เป็นผลดีกับใครเลยนะครับเพราะยิ่งสอบมากยิ่งงงสอบไปสอบมานายม็อกก็จะงง สอบจนมีพิรุธให้ได้ อีกอย่างประชาชนไม่ได้มีหน้าที่แค่การแสดงความบริสุทธิ์ตำรวจต่างหากที่ต้องไปหาพยานในการกระทำผิด ไม่ใช่มาเค้นสอบเพื่อให้ประชาชนนั้นเป็นเป้าความผิด เมื่อสรุปว่าการสอบนายม็อกเป็นผลดีอย่างไรสารวัตรแรมโบ้บอกว่าเป็นผลดีกับทุกฝ่ายโดยเฉพาะลุงพลตำรวจจะได้ตัดบางประเด็นที่น่าสงสัยออกส่วน พันตำรวจเอกวิรุธบอกว่าไม่เป็นผลดีกับใครเลยยิ่งสอบมากยิ่งงง ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับของคดีน้องชมพู่หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดนะครับจากกลุ่ม Facebook ออยสีและผองเผือกเฟรนส์นะครับมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ #คลายเครียดกันหน่อย ณัฐวุฒิ ปงลังกานักข่าวสายลุยช่องอัมรินทร์หนุ่มหน้ามนคนเชียงราย ชื่อว่าณัฐวุฒิ ปงลังกา คือใครนะครับก็เป็นนักข่าวภาคสนามอัมรินทร์นะครับ หล่อมากนะครับชื่อเล่นว่านัทนะครับเริ่มต้นงานดีเจและนักข่าวนะครับช่อง 3 วันเกิดนะครับ 14 กันยายนนะครับส่วนสูงนะครับ172นะครับจบการศึกษานะครับคณะบัญชีนะครับจากมหาวิทยาลัยนะครับศรีปทุมโดยได้ตำแหน่งเดือนคณะนะครับบัญชีเคยเป็นดีเจวิทยุนะครับที่เชียงรายและมาเป็นผู้สื่อข่าวช่อง 3นะครับและปัจจุบันนะครับฝ่ายข่าวอัมรินทร์ทีวี สำหรับรางวัลนะครับเกียรติยศนะครับที่เคยได้รับคือรางวัลคุณภาพแห่งปี สังคเนตนะครับ บุคคลที่มีผลงานโดดเด่นและบุคคล ต้นแบบตัวอย่างสาขาสื่อมวลชนดีเด่นนะครับบุคลิกหน้าจอทีวีจะมีสภาพจริงจังสุขุมแต่ตัวจริงนั้นเป็นผู้ชายขี้เล่นส่วนคำถามนะครับณัฐวุฒิ ปงลังกาอายุเท่าไหร่นะครับเขาเกิด วันศุกร์ที่ 14 กันยายน 2533 อายุ 29 ปี คนถัดมานะครับจะเป็นสารวัตรกิจพานิชคือใครนะครับ คือคุณไอซ์สารวัตรนะครับผู้สื่อข่าวอัมรินทร์ทีวีนะครับเด็กกิจกรรมนะครับตั้งแต่เรียนประถมนะครับกระทั่งนะครับมาเรียนที่โรงเรียน ศรีอยุธยานะครับก็เป็นประธานนักเรียนนะครับทำกิจกรรมมากมายและด้วยความใฝ่ฝันว่าจะเป็นนักข่าวผู้ประกาศข่าวทำให้ไอซ์สารวัตรนะครับเข้าศึกษาต่อในสาขา วิทยุโทรทัศน์ คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัย ธุรกิจบัณฑิตนะครับและก็เช่นเดียวกันนะครับคือเจ้าตัวทำกิจกรรมทุกๆอย่างนะครับทั้งรับหน้าที่เป็นพิธีกร อาสาทำทุกอย่างงานกีฬาสีประธานนักเรียนทุนหัวกะทิ DPU และได้เป็นเดือนคณะนิเทศศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต คำถามที่ว่านะครับใครโดนใจสาวระหว่างไอซ์สารวัตรกิจพานิชกับณัฐวุฒิปงลังกานะครับเก็บไว้ก่อนนะครับแต่ขอบอกว่าทั้งคู่นะครับสามารถเข้าสู่อาชีพที่ใฝ่ฝันได้และยังนำความรู้ความสามารถที่ตนเองนั้นมีไปพัฒนาสังคมอื่นๆนะครับเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์แก่สังคมส่วนรวมได้อีกด้วยนะครับและจากข่าวหลายๆข่าวนะครับที่แม้จะยากแค่ไหนนะครับแต่สิ่งที่ได้รับมันคุ้มค่ามากๆที่ได้ on air ช่วงเวลาดีๆและทางบก.ใหญ่ก็เปิดโอกาส ให้กับนักข่าวภาคสนามจึงทำให้ทั้งไอซ์สารวัตรกิจพานิชและณัฐวุฒิปงลังกานะครับกลายเป็นที่รู้จักของคนที่ติดตามข่าวไปทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วนะครับ เรามาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับว่าได้แสดงความคิดเห็นไว้อย่างไรครับคนแรกบอกว่าเป็นคนเชียงรายกะเจ้าหล่อแต่นอคนธรรมนะครับบอกว่าถึงว่านามสกุลนี้มันคุ้นๆที่แท้ก็มาจากเชียงรายนี่เองคนเจียงไฮ้เหมือนกันนะเจ้าคนธรรมนะครับบอกว่า น่าฮักขนาดแม่ถอนแม่จำลอง ป้าลุงจอผักกาดใส่หมูไว้เลยเจ้าคนธรรมนะครับบอกว่าช่วงนี้หน่อไม้เยอะน้องนัดยำหน่อไม้ใส่น้ำปูเฮือ FC กินตัวเนอร์คนธรรมนะครับบอกว่าถ้านัดลงพื้นที่แทนไอซ์ยังสงสัยสาวจะตามไปกรี๊ดไหม คงไม่เพราะกกกอกมีสาวๆอยู่แค่2คนฮ่าฮ่าฮ่าแต่ต้องยอมรับนะว่านัดก็หน้าตาดีมากคนธรรมนะครับบอกว่า ร้องเล่นเต้นรำกับลุงเลยจ้าคนธรรมนะครับบอกว่าฝากลุงพลด้วยเนอะน้องนัดคนธรรมนะครับบอกว่ารักทั้งสองทั้งไอซ์ทั้งนัดคนธรรมนะครับบอกว่า ว่าแล้วคนเหนือเดาจากนามสกุลคนธรรมนะครับบอกว่า ให้เข้าถึงข่าวเด้อ คนธรรมนะครับบอกว่าคนเจียงไฮ้เหมือนกันเจ้าสู้ๆนะเจ้าคนธรรมนะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้น้องนักข่าวค่ะ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นคำชื่นชมยินดีนะครับจากประชาชนในโลกออนไลน์และแฟนคลับลุงพลนะครับที่ได้ชื่นชมนักข่าวมากความสามารถนะครับจากทางช่องอัมรินทร์ทีวีนะครับฝากไอซ์สารวัตรและนัทนะครับลงพื้นที่ทำข่าวนะครับมาให้ FC ได้ชมกันเยอะๆนะครับ หากคุณคิดเห็นอย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับต้องขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับจากทางกลุ่ม Facebook ออยสีและผองเผือกเฟรนส์ มากเลยนะครับ